ห้า ขั้นตอนล่าสุดการต่อใบขับขี่ใหม่แบบรวดเร็วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเข้าไป อบรมการต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับ ทางเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก ท่านเข้าไป search ใน Google ก็ได้ว่าอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับ ก็จะไปที่เว็บไซต์ ดี แอล ที e-learning นะครับ ท่านก็เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ จากนั้นก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ และระหว่างคลิปเนี่ยก็จะมีคำถามนะครับ ท่านก็ตอบคำถามนะครับ แล้วก็ดูจนจบคลิปนะครับ จากนั้นท่านก็แคปหน้าจอไว้ว่าท่านผ่านการอบรมทางออนไลน์แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอให้แคปหรือว่าเซฟเก็บไว้ ขั้นตอนที่สองก็คือเข้าไปจองคิวการต่อใบขับขี่นะครับ การจองคิวเนี่ยท่านเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue ของกรมการขนส่งทางบก หรือว่าจะไปจองในเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกก็ได้นะครับ ก็เข้าไปแจ้งว่า ท่านจะไปต่อใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอะไร สาขาอะไร วันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร เขาจะมีรอบให้ท่านเลือกนะครับ ท่านก็เลือกไปวันเวลาที่ท่านสะดวกนะครับ ก็จองไว้แล้วก็แคปหน้าจอไว้เช่นเดียวกันว่าท่านจองคิวที่ขนส่งนี้ วันที่นี้เวลานี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สามนะครับ ท่านต้องใช้ใบรับรองแพทย์ในการต่อใบขับขี่ด้วยนะครับ ก็ต่อชนิด ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ซึ่งท่านก็ต้องไปติดต่อที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับ บอกว่าขอใบรับรองแพทย์เพื่อใช้ในการต่อใบขับขี่นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องแจ้งเลยว่าใช้ใบรับรองแพทย์เพื่อต่อใบขับขี่ เพราะว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์อีกแบบหนึ่ง ทางคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะทราบ นะครับ ก็ขอใบรับรองแพทย์ให้เรียบร้อยนะครับ ถัดไปขั้นตอนที่สี่นะครับ ท่านก็เดินทางไปต่อใบขับขี่ตามคิวที่ท่านจองไว้ทางแอปพลิเคชัน หรือว่าทางเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ซึ่งเอกสารสำคัญที่ต้องนำไปด้วยในวันต่อใบขับขี่ก็คือ บัตรประชาชนตัวจริง ใบขับขี่เดิม แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะครับ สามอย่างนี้ท่านต้องนำไปด้วยนะครับ ก็ไป ติดต่อที่ขนส่งตามวันเวลาที่ท่านจองคิวไว้นะครับจากนั้นก็จะมีเอกสารคำขอให้ท่านกรอกนะครับแล้วก็ทำการทดสอบนะครับทดสอบสายตาเกี่ยวกับการตาบอดสีนะครับรวมถึงสายตาทางลึกทางกว้างนะครับทดสอบปฏิกิริยาการเหยียบเบรกนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์การทดสอบนะครับและเมื่อทำการทดสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือการถ่ายรูปนะครับทำบัตรทำใบขับขี่ใหม่นะครับแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็รอรับใบขับขี่ใหม่ได้เลยนะครับนี่คือห้าขั้นตอนแบบรวดเร็วในการต่อใบขับขี่ชนิดห้าปีเป็นห้าปีล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับส่วนบางท่านเนี่ยสอบถามมาว่าถ้าไม่อบรมออนไลน์หรือว่าไม่ได้จองคิวออนไลน์เนี่ยจะไปต่อใบขับขี่ได้ไหมนะครับคำตอบคือทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้อบรมออนไลน์หรือว่าไม่ได้จองคิวออนไลน์เนี่ยตอนไปต่อใบขับขี่ที่ขนส่งแบบไป walk in เลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลารอคิวนะครับเพราะว่าบางวันเจอคนเยอะบางที่มีคนเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานแต่ถ้าเกิดท่าน อบรมออนไลน์ไปแล้วจองคิวออนไลน์ไปแล้วนะครับและเตรียมเอกสารให้พร้อมเนี่ยเข้าไปตามคิวเข้าไปทดสอบเนี่ยใช้เวลาเนี่ยไม่น่าจะเกินสิบห้านาทีหรือว่ายี่สิบนาทีท่านก็เสร็จเรียบร้อยได้ใบขับขี่ใหม่เลยนะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งไว้ก็คือการทำก่อนทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้สะดวกรวดเร็วนะครับถ้าไม่ทำออนไลน์ก่อนก็ได้แต่ก็อาจจะรอนานหน่อย นะครับแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าการทำใบขับขี่หรือว่าการต่อใบขับขี่เนี่ย ทำออนไลน์ได้เพียงการอบรมและการจองคิวเท่านั้น ไม่สามารถที่ว่าทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านจะทำใบขับขี่หรือว่าต่อใบขับขี่ใหม่ได้เลยยังไงท่านก็ต้องไปแสดงตนที่ขนส่งและทำการทดสอบสายตานะครับรวมถึงถ่ายรูปทำใบขับขี่ใหม่ ไม่มีแบบว่าไม่ต้อง ไปที่ขนส่งเลยแล้วได้ใบขับขี่ใหม่อันนั้นเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวไว้ยังไงการทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่ท่านก็ต้องไปที่สำนักงานขนส่ง นะครับอันนี้ก็ฝากเพราะว่ามีบางท่านนั้นถูกหลอกลวงในเรื่องของการทำใบขับขี่ออนไลน์ เสียทั้งเงินเสียทั้งข้อมูลส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไว้ นะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวล่าสุดสำหรับการต่อใบขับขี่ชนิด ห้า ปีเป็น ห้า ปีแบบรวดเร็วทันใจถูกต้องปลอดภัยล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ท่านสามารถต่อใบขับขี่ได้ก่อนวันที่ใบขับขี่ท่านจะหมดอายุท่านต่อได้ก่อนถึง หก เดือน นะครับก็มีเวลาก็ไปต่อให้เรียบร้อยเลย ก่อนหมดอายุ หก เดือนไปต่อได้เลยนะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวล่าสุดสำหรับการต่อใบขับขี่แบบรวดเร็วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ